มันหวานหวานนะเพลง
เนอะ เราเปิดมาแบบว่าโอ้โหแบบไฮโซมากเลยอ่ะเนอะแต่ละคน
แต่ว่าเมื่อกี้ไม่เข้าใจว่าทำไมก่อนคุณขึ้นเวทีคุณต้องแบบว่า
ในในใน หน่วยหน้าเขากินกับอารมณ์เพลงอะ
อ๋อกินกินอารมณ์
คือแม็กทีแรกไม่คิดว่าแม็กพานี้แบบเดินเดินริมชายหาดอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ไอไอไอเราคนตามหลังก็กลัวขึ้นเวทีไม่ทันไม่ใช่เลยเฮ้ยทำไมทำไมมันมันนานจังวะ
เฮ้ยมันช้าจังวะ เฮ้ยไหนไหนไหนแชมเปญครับเนี่ยเมื่อกี้นี้เราจัด
ไม่ขนาดนั้นไม่ไฮโซขนาดนั้นไม่ไฮโซขนาดนั้นสวัสดีค่ะสวัสดีคนเยอะมากเลยนะคะ
ใช่
สว่างไปนิดนึงเนาะ
เนอะ
เล่นเหมือนเล่นกลางแจ้งไงไม่รู้
กลางแจ้งแต่ในร่มนี่
กลางแจ้งแต่ในร่มนะคะ
ครับผมวันนี้ก็ดีใจมากเนาะที่ได้มีคอนเสิร์ตแบบนี้สักที
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยต้องขอต้องขอดู หน้า
ซาวเสียงตะเพียน
หน้าชัดๆด้วยเนาะเพราะว่า
เนอะ
คือแสงมันตีมาทางนี้แล้วแก่แล้วเราก็พยายามมองอยู่นะคะแล้วก็หลายๆป้ายด้วยป้ายมันกระแทกตา
นี่ต้อง <laughs> นี่นี่ต้องต้องหันให้เท่ากันสองข้าง
ทำไมทำไม
ต้อกระจกจะได้ขึ้นเท่ากัน
โอเคโอเค เดี๋ยวลืมตาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม็กลองเก่าๆเลยนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอไป
ได้ครับผมโอเค
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดนิดนึงนะคะค่ะ
ใช่ครับเขามีชุด present นะครับในเพลงของเขา ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นดีใจมากเลยแล้วก็นี่ก็สดมากเลยนี่อยู่ดีส่งมาให้ซะงั้นเลย ครับผม อ่ะซาวเสียงหน่อยดีกว่า บ้านซานี่ครับกรีดก่อนเลยแล้วเนี่ยยังไม่ทันขอเลย เอาไหนเร็วขอเสียงบ้านซานี่เร็ว สุดยอดมันทุกครั้งมันทุกครั้งชอบมากชอบมาก เอาบ้านใหญ่ของแม็กหน่อยเร็ว โหคนนั้นนี่ กรี๊ดจนมือเที่ยงออกมาเลยนะเนี่ย ครับผมอ่ะ มีบ้านไหนมาอีกไหมวันนี้ มีเห็นนี่ครับผมสวัสดีบ้านแม็กซอนด้วยนะครับขอเสียงบ้านแม็กซอนหน่อยเร็ว ขอบคุณมากครับที่มาเชียร์แม็กครับแล้วก็เชียร์ซานีด้วยขอบคุณมาก สุดท้ายครับผมวันนี้เจ้าภาพที่ช่วยกันจัดวันนี้นะครับขอเสียงบ้านแม็กซ์ด้วยเร็ว สุดยอดยอด อย่างนี้มีกำลังใจในการร้องนะครับ โอ้โหแรงไม่ตก เอาดังอีกเร็วดังอีกดังอีก เลิกเคอร์ฟิวแล้วเว้ย อย่างที่ว่านะครับวันนี้เรา เรา รูทหกแปดจัดแต่ว่าเล่นกันที่สลิมนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า มันไม่มีอะไรจะกิน ครับผม โอ้
แล้ว เปลี่ยนอะไรนานๆ
สวย
เดี๋ยวนะ จัดเข้าที่ก่อน
เดี๋ยวเข้าวินเหรอ ซานิซานิรู้หรือเปล่าว่าตอนเทคนิคตอนเราอยู่มัธยมอ่ะ
ลำบาก ว่า
คือถ้าเกิดว่ามันเข้าวินอย่างเงี้ย
ทำไง
ไม่ต้องใช้มือ
เฮ้ย
ต้องแบบ บิด
ใช้ผิดเอาเนี่ย
เออแล้วก็นั่งนั่งทับเก้าอี้ก็ได้แล้วก็บิด
มันทำยาก
จะเนียนมากจริงๆแล้วเพื่อนข้างหลังจะไม่รู้ด้วย
มันทำยากมันทำยาก จริงเหรอ
จริง
เพื่อนข้างหลังจะไม่รู้อะไรแอดกันขนาดนี้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวฝากที่นี่ฝากเวทีให้คุณซานีแล้วกันนะครับผม
โอเค ค่ะ ก็เดี๋ยวฟังเพลงในอัลบั้มกันนิดนึงแล้วกันเนาะ